สวัสดีพี่น้องวันนี้พบกันเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กับกีแบเนาะพี่น้องพี่น้อง พาพี่น้องมาเบิ่งวิธีเฮ็ด ข้าวเม่ามาออกมาให้มาหน้า หลังจากหายหน้าหายตาไปด้วยเนาะพี่น้องช่วงนี้โควิด เลยบ่มีเวลาถ่ายคลิปพี่น้อง อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้สิมาเฮ็ดข้าวเม่าพี่น้อง ไฮ่อยู่นาของกีแปมเองมื้อนี้ สิมาตำข้าวเม่าพี่น้อง เบิ่งว่าเสร็จแนวใด บ่มีครก เดี๋ยวเราเสร็จแนวใดมัน ภาพอยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเลย ไปเบิ่งกันเลย วิธีหยังก็ ทุบข้าวเม่า
ทุบขโมย
เอ้า
คนละจะบ้านเลยนี่ ข้าว คนละเท่าไรเลย ข้าว บ่ ข้าว คนละเท่าไร ข้าว บ่ เศร้าเลยเนาะ เออข้าวเลย
เหตุการณ์อยู่ไฮ่อยู่นามื้อนี้ เฮ็ดข้าวเม่า บ่มี ครกบ่มีอันเลยตำใส่ มาใส่ส้มแล้วก็ทุบเอา มาดูนำกันเลยพี่น้องว่ามันสิออกมาแบบใดแบบใด ตัวตำแล้ว ตัวขัวแล้วตัวตำตัว ตัว สวัสดีพี่น้องไงตัว
เก่งเลยดิ เก่งเลย
จับบาเลย
ไปตีไปตี เออ ไปแม่ ห้องไหน
เปลี่ยนกระตุกมา
ไป
ทุบที่มา
ทุบแม่ประตู ทุบเดี๋ยวเปลี่ยนกัน ทุบบานหนึ่ง มาพี่มาพี่ ไปไว้ นับเร็วตัว
ตำกระบอกพี่น้องเนาะ อยู่ไว้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้องเลย เขากำลังสุก เกี่ยวข้าวแล้วก็มาขัวเฮ็ดข้าวเม่า งามหลายงามหลายมันแค่นี้ การฝนฟ้าเป็นใจ ลมเย็น ลุ้นนำกันเลยว่ามันสิเป็นจั่งใดพี่น้อง
เก้า สิบ เก้า
นี่มันคืออะไรครับ โอ้บรรยากาศดีครับลมเย็น อยู่ไร่อยู่นา
ไม่เด้อ มาตัวแบบเดียวมืออีเลย
เรียกบ้านเลย
ไอ้จัง เก็บบ่ทง เดียวมั่วเนี่ย
เออ
บ่ทงหาสิ
เอาดิดิ มีไปโพทุบไปเบิ่งมา อยากได้มาทอง ถูกทุบใส่ผ้าแพร่มีเนี่ยมีครบมี อืม ดีเลยตัวไม่เต็ม ผ้าไป บ่ สิออกงามบ่พี่น้องเบิ่งกัน โอ้ หาเลย เอาต้นเอาน้ำมาเบิ่งก่อน
ไปยัง
พอแล้วแต่มันแก้ใส่ก่อน ขอพัดไป โอ้เสียกินเลยไปเดียว เดี๋ยวกินเลยแล้วนี่
ไม่ บัดเดียวเนาะ
ยองยอง
โอ้ไปขี้แมว
โอ้เลยโอ้ มีโคกมีเค้ก ยองแล้วก็พัดพัดไปเลยไปพัด
มาพัดควันมาพัดบริเป็น พัดพัดเป็น
ตัว
พัดเอาขี้มันออก
โอ้ย หมอพี่คุณตอบ เฮ้ นี่ หมอคืออะไรคุณหมอ นี่หมอ ยังตอนยังยัง อืม
ทีหนึ่งมันอาจจะเข้าในจะน้อย ทำแล้วอีกบันหนึ่ง อันหนึ่งอะไรกินพี่น้อง ขาวขาว ขาวเห็ด
เฮ็ดได้บ่นี่
อืม
กินผมมีจะกาก หอนใส่
กากไก่ตั้มอีกทีหนึ่ง
เอาหายใส่
ไปทุบอีก
โอ้ยหมอละ
เอาไป อยู่ลงไปเลยพี่น้องเอาไปเลย
ลงไปเลยพี่น้องพี่น้องปองไปสุกคนสุกคน
ไปถ่ายที่แล้วเลย ไปถ่ายเลย เอามาเสียวมาเป็นแบบไรแบบเดียวบ่กับตั้มเอาถูกป่ะ กับตั้มใส่โคก สิกันบ่ ตัวนี้งามกว่าตัวตั้มอีกแล้วเนี่ย ตั้มมันจะจะหักตัวนี้บ่หักเลย มันมีตัวช่วยอยู่ โอ้
โอ้อ่อนหา
เอาตัวเพิ่งมามันเป็นเมียวนิดหน่อย
อ่อนเลย
ไปกิน กินไม่ตก
อ่อนไปอ่อน อ่อนซ้ำหันตะ
อะไรอ่ะ
ซีซีซี
อะไรอ่ะ
ทูทู มันได้
อ่อนอะไรไหม อ่อนซ้ำเขาตำนะขอขออ่อนจนขอเจ
งามกว่าตั้มอีกนะเป็นมิด
อ่าเบิ้งที่สิเนี่ยมันว่างอ่าลูก เอ้ย
แซ่บปะตัว แซ่บปะ
อร่อย เนี่ยเขาลูกกินลูก
แม่พี่
เนี่ยพูดเนี่ยเนี่ย
ตัว แซ่บปะบอลในเบื้องนี่
อ่ะเอาเนี่ยใส่ปากก่อน เนี่ยใส่
โอ้วางมันข้าข้อแล้วไปตั้ง ไปพัดไปพัดกินได้แล้วบัน
ไป
อุ้ยลูกเนาะเยี่ยมลูก
เดี๋ยว เดี๋ยว
นี่นี่บ่มาถึงนี่บ่หอ
เด้มันตำ
โอ้เสียยัง
นั่งตัวไหน
นั่งมาทับ
ไม่
โทรศัพท์
โอ้ย ฮะ ยัง
เขา ไอ้มาบ้าน
พอแล้ว
วาย
ต้นไปกินต้นต้นต้น
ได้แล้วทำไม
ยังยัง โอ้สะอาดปลอดภัยเด้อ
ตัวนี้งามกว่าตัวต่ำอยู่เนาะ
ตั้มมันว่าน
โอ้ยถูกประมาณจ้ะ
ตัวนี้ขาวสวยเลยพี่น้อง กินกิน
ยังอีกอันหนึง
พี่ว่า
อืมอันนี้นะถึงยัง อืมมันก็ไม่ได้แก่
ฮะจบเพียงเท่านี้พี่น้อง เอาคลิปตัวหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากติดตามไปด้วยพี่น้องเอา กินพวกนี้
อะไรจะเสร็จ